ฉันเล่น windsurf อยู่ริมทะเล <laughs> ทำนองให้ตลอดนะฮะ เอาเรามาสรุปเรื่องการเคลื่อนที่แบบคลื่นว่ามันคืออะไร สรุปการเคลื่อนที่แบบคลื่นคือมันคือรูปแบบการถ่ายทอดพลังงานจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่งตัวอย่างที่ยกมาก็คืออจหมู M W O หมูแล้วกันนะไปยังตำแหน่งหนึ่งก็คือรอเรือนะอืมมันถ่ายทอดทำให้เรือล่มได้คลื่น ในกรณีคือมันอาจจะอาศัยตัวกลาง ในกรณีที่เป็นเรือก็คือตัวกลางคืออะไรคือน้ำใช่ไหมตัวกลางตรงนั้นก็คือเอาละมันคือโมเลกุลของน้ำอืมโมเลกุลของน้ำเป็นตัวกลาง หรือมันอาจจะไม่อาศัยตัวกลางก็ได้กรณีที่เมื่อกี้อาจารย์หมูแย้มๆมานิดหนึ่งแล้วแล้วก็คืออะไรครับ <laughs> สวัสดีจ้ะ ฉันคือดวงอาทิตย์ยิ้มว้ายตาอย่างนี้ไม่เอาลบทิ้ง ฉันคือดวงอาทิตย์ยิ้มนะจ๊ะ ฉันต้องการจะส่งแสงสว่าง และพลังงานไปยังเธอนะจ๊ะ จะเห็นได้ว่าพลังงานของฉันที่ส่งไปหาเธอเนี่ย เดี๋ยวจะเรียนต่อไปนะ มันเป็นคลื่นจ้ะ <laughs> แต่ฉันส่งผ่านอะไร สูญญากาศ เห็นไหมฮะ โอ้โห ผ่านอวกาศ สูญญากาศมา เป็นต้องอาศัยตัวกลางเลย อืม เพราะฉะนั้นการถ่ายทอดพลังงานจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งเนี่ย อาจจะอาศัยตัวกลางหรือไม่อาศัยก็ได้ ถ้าอาศัยตัวกลางนะ ตัวกลางก็จะสั่นกลับไปกลับมาแบบ simple harmonic เหมือนกับโมเลกุลของน้ำเนี่ย สั่นอย่างเงี้ยขึ้นลงขึ้นลง ซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยแบบ simple harmonic และมันจะไม่ได้วิ่งจูดโมเลกุลของน้ำไม่ได้วิ่งจูดจากอาจารย์หมูตั้งเรือเปล่าเลยเปล่าเลยนะฮะไม่ได้วิ่งไปยังเรือเลย แต่มันจะถ่ายพลังงานให้ถัดโมเลกุลถัดๆไป ให้มีการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic แล้วก็ส่งพลังงานจากอาจารย์หมูไปยังเรือได้อืมนั่นคือการเคลื่อนที่แบบคลื่นนะจ๊ะฉันเล่น windsurf อยู่ริมทะเล <laughs> ใครอยากจะไปเล่นกับอาจารย์หมูบ้างล่ะ